มายแอนนัท
ขณะนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงจอดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัยทั้งหลาย Mayday Mayday
โอ้โอ้โอ้คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
ขอให้ ทุกท่านอยู่ในความสงบขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบตอนนี้บันนี่มาช่วยทุกท่านแล้ว
เย้ย
ชายก็ดีใจไหมบันนี่มาช่วยแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้วนั่นเนี่ย
เอาว่าจะกลับยังไงเหรอ
กับเฮลิคอปเตอร์ไง
กับเฮลิคอปเตอร์ไง กับเฮลิคอปเตอร์ไง
เออคอปเตอร์เธอมันจมลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะ
ฮะ เราจะกลับบ้านกันยังไงเนี่ย
โอ
เฮลิคอปเตอร์บันนี่หายไปไหน้แล้วให้ตายเถอะชายเกิล
เออฉันว่าต้องไปกู้ซากเอ้ว่าแต่ซากก็หายไป
จองดิ่งหายไปเลยทำไงดีอะ
เย้ย
ชายเกิลตอนนี้จากผู้ช่วยเหลือกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
เย้ยฉันก็คิดว่าเธอจะมาช่วยฉันได้ที่ไหนได้เออเธอมาเป็นผู้ประสบภัยเหมือนฉัน
ชายเกิล เราออกข่าวกันตอนนี้เปิดเร็วเปิดกล้องเปิดกล้อง สวัสดีทุกคนตอนนี้บันนี่จากตอนแรกกลายเป็นผู้ช่วยเหลือใช่ไหมตอนนี้บันนี่กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบเพราะว่าบันนี่เนี่ยเป็นผู้ประสบภัยอย่า panic ทุกคนอย่าตื่นตกใจไม่ได้นะชายเกิลอย่าตกใจอย่าตกใจช่วยด้ว
เออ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 เดี๋ยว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 คนที่ตกใจคือเธอนะ
ย เอ๊ะจริงด้วยเราต้องไม่ตกใจแฮะ อย่างน้อยเราก็ไม่มีตัวอะไรมาโผล่ให้เราได้ตกใจมากกว่านี้แล้วน่ะ
ใช่เลย
ตัวที่ว่านั้นไม่มีอะไรงั้นวันนี้เราก็รอช่วยเหลือจากคนอื่นอีกทีหนึ่งละกันนะ
โอเคฉันว่าเดี๋ยวเรารออีกสักพักน่าจะมีหอยสักลำมาน่ะ
เย่งั้นรออีกแป๊บหนึ่งละกัน ชายเกิลนี่เราก็รอมาหลายชั่วโมงแล้วนะยังไม่เห็นมีใครติดต่อมาหาเราเลยนะ
นั่นน่ะสิเออฉัน
มือถือที่ฉันมีก็ตอนนี้เหมือนจะไม่มีสัญญาณนะ
<coughs> เออ หรือว่าเราโดนตัดสัญญาณไปแล้วน่ะ
โอ้ไม่ฉันว่าสัญญาณมันขาดขาดหายหายนะเดี๋ยวลองมือถือมาดูเช็คสัญญาณซูซี่เอ๊ะตรงนี้ไม่มีสัญญาณจริงด้วยชายเกิลมันต้องหาที่ที่แบบสูงสูงเพื่อที่จะโทรหาคนช่วยน่ะ
โอ้ โอ้บันนี่ถ้าตรงนี้มันไม่มีสัญญาณเฮลิคอปเตอร์ทั้งหลายก็จะหาเราไม่เจอนะสิเออเออ ที่เรารอมันนานแบบนี้ฉันว่านะตรงนี้ถูกตัดสัญญาณโดยสิ้นเชิงแล้วแหละถ้าโดนตัดสัญญาณแบบนี้เราก็จะติดอยู่ในนี้ตลอดไป
ตลอดไปเลยเหรอแต่ก่อนอื่นขอกินป๊อปคอร์นแป๊บ
ตลอดไป
ชายเกิลฉันว่าเราต้องหาที่สูงๆเพื่อหาสัญญาณให้กับมือถือของฉันเพื่อที่จะโทรขอความช่วยเหลือน่ะ
โอ้ที่สูงสูงฉันเห็นอยู่ที่เดียว
ตรงนี้ได้ไหม ชึกชึก
อ่ะมีตรงนี้
จริงด้วยแฮะ ขอปีนหัวชายเกิลดูแป๊บหนึ่งโอเคตรงนี้น่าจะมีสัญญาณนะชายเกิลสูงๆหน่อย
เออ เออ อ่ะเท่านี้เออจะสูงพอหรือยังอ่ะชื่อก็
ไม่ได้แฮะเดี๋ยวดูสัญญาณแป๊บ
เออบันนี่แล้วว่าแต่เธอมาหาอะไร สัญญาณบนหัวฉันเล่า
ไม่มี แฮะบนกองไฟก็ได้ ตรงนี้มันเตี้ยกว่าบนหัวเธอน่ะ
โอ้ย
ฉันว่าเราต้องไปตรงหอคอยเพื่อที่จะหาสัญญาณตรงโน้นแล้วแหละชายเกิล
ถูก
ได้เวลาผจญไปเตรียมตัวออกเดินทางได้ฉันพร้อมที่จะไปแล้ว
ต้อง ไปสิ
โอ้ยให้ตายแต่ชายเกิลฉันลืมป๊อปคอร์นไว้น่า
เอาบันนี่แล้วเธอมาลืมของอะไรตอนนี้เราเกือบจะถึงกันอยู่แล้วเชียร์ต้องวกกลับมาเนี่ย เออ
มันมีคนมาขโมยป๊อปคอร์นฉันน่ะ
โอ้คนเป็นฝูงเลยโอ้คนเป็นฝูงฉันเรียกแปลกๆ
นี่พวกเธอป๊อปคอร์นของบันนี่อยู่ไหนน่ะเดี๋ยวบันนี่ลืมไป ในเขาวงกตมีแค่เราสองคนนี่ใช่ก็แล้วพวกนี้คือใครน่ะ
อย่าบอกนะว่ามากับฮออื่นน่ะแต่ว่าเจอก็ได
ว้าย ตั้งตัวแท้บไม่ทันเลย
ชายก็ตั้งตัวไม่ทัน
เว
เอ้
ย้ วิ่งสิชายเกิลรออะไรล่ะ
ย ไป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 แล้วไปส
ว้า ยิเข้าเขาวงกตกันเราต้องไปขอความช่วยเหลือเราต้องโทรขอความช่วยเหลือให้เฮลิคอปเตอร์มารับเราโดยด่วน
โอ้ยบันนี่ ใช่
ว้ายตรงนี้ทางตันชายเกิลนำไปเร็ว
โอ้ยทางตัน โอ้ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
ทำไมอยู่ๆถึงมีชายขี้อายอยู่ในเขาวงกตได้น่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันว่าเราต้องรีบไปเร็วแหละ
โอ้ยวิ่งไปวิ่งมากลับมาที่เดิมอีกแล้วชายเกิลตามมาตามมาเร็ว
โอ้
โอ้ทางนู้นทางนู้นทางนี้ทางตันไอ้ตายเดี๋ยวชายเกิลไปไหนมันแล้วมันเร็ว
ตรงไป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  งั้นรีบไปเลยหอคอยจะได้ไปติดต่อศูนย์บัญชาการเฮลิคอปเตอร์ให้เขาส่งหอมารับเรา
ให้ตายเดี๋ยวบันนี่หลงแล้วชายเกิลโอ้ใช่ใช่ใช่เราต้องตามกำแพงไปกำแพงคือหนทางแห่งการอยู่รอดทางนู้นทางนู้น
โอ้เกาะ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 กันสุดเลยไหมอ่ะไปเลยไปต่อไปต่อ
ไปต่อสิรออะไรล่ะนี่ทางนี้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 
อันนี้ตันตันไปต่อไปต่อไปต่อ
ตายแล้วบันนี่เริ่มปวดหัวแล้วชายเกิลมันคือเขาวงกตที่เป็นเขาวงกตของแท้จริงๆเลยทางนี้เราไม่เคยเดินมาเลยน่ะ
จริงด้วยเพราะว่าถ้าไปทางที่เราเคยเดินทุกที
โอ้ตันอีกแล้วน่ะ
มันก็จะอยู่ใกล้กับชายขี้อายมากขึ้นนะสิ เอ๊ะทางนี้ทางนี้ไปต่อช่องนี้ช่องนี้
โอ้ชายเกิลทำไมเธอถึงรู้น่ะ
โอ้ฉันเดาน่ะ
ทำไมเธอเดาถูกน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันมีเซนส์แรง
ตายแล้วบันนี่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งจะปวดหัวแล้วนั่นเนี่ย
ถึงปวดหัวแค่ไหนแล้วก็ต้องไปให้ถึงอ่ะเขาบอกฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
อู้ดีดีดีทางตรงทางตรง
ตรงไปตรงไป
โอ้บันนี่เจอหอคอยแล้ว
โอ้ฉันเห็นหอคอยแวบแวบ
ไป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 
โอ้เราเกือบแล้วเกือบแล้ว
เริ่มมีความหวังความหวังเราเริ่มที่จะสว่างขึ้นมา
ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
โอ้โอ้ ฉันว่านะเมื่อกี้น่ะชายขี้อายน่าจะแบบว่ามานั่งปิกนิกกันน่ะเห็นแล้วก่อกองไฟ
เออ สงสัยเขาจะหนาวอะนะ
คงจะอย่างงั้น
ใกล้จะถึงแล้วชายเกิลในที่สุดเราก็จะได้หาสัญญาณเพื่อจะติดต่อเฮลิคอปเตอร์มาหาเราเย่เย่เย
เย้ถึงแล
่กันเราขึ้นข้างบน้การไป
ว
ว้ายชายเกิลเร็ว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 ให้ตายเถอะ
เร็ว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 ฉันกำลังขึ้นมา แล้วเร็วเร็วบันนี่
เร็วรีบหาคลื่นหาคลื่นหาคลื่น
เออขึ้นมันต้องอยู่ในทะเลหรือเปล่าตรงนี้มันจะเจอเหรอ
ให้ตายเถอะชายเกิลถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องหากันแล้วคลื่นน่ะไม่มีเลยชายเกิล
<laughs>
นี่ดูคลื่นก็ไม่ค่อยเห็นแล้วว่าแต่คลื่นไม่มีแล้วเราต้องดูด้วยนะว่าชายขี้อายอยู่ตรงไหนเราจะได้หนีได้ถูกต้อง
โอเคโอเคบันนี่
ไม่เห็นเนี่ยเขาหายไปไหนกันหมดน่ะ
เอะฉันก็ไม่เห็นเลยนะบันนี่อยู่ไหนกันหมด
แต่คลื่นไม่มีเลยบันที่พยายามหาคลื่นอยู่นะตอนนี้น่ะ
นั่นสิแต่ว่าถ้าชายขี้อายไม่อยู่ก็ดีแล้วแหละบันนี่สบายใจได้หายห่วงแต่ตอนเนี้ยต้องเดินหาคลื่น
คลื่นอยู่ตรงไหนนะ
เอ หาคลื่นหาคลื่น
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยคลื่นชายเกิล
เย้ยเอ้
ว้ายเฮ้ยให้ตายเถอะอะไรกันเนี่ย
ย เย้ยนี่มันแก๊งชายขี้อายขึ้นมาแล้วโอ้โอ
ว้าว ว้าย้ ให้มันตกลงไป
แต่ว่า
<laughs> ถึงแม้ไม่มีคลื่นเราก็รอดตรงนี้น่ะ
ใช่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 โอ้โอ้
เอ้ยไม่รอดแล้ว
ยาย โอ้โอ้ไอ้ยไม่น่าหยุดเลย
ว้ายเจ๊ก็เธอล่วง ว่าทำไมมันถึงหายไปจากเขาวงกตที่แทมันตามเรามาถึงหอคอยเลยเหรอเนี่ย
นั่นนะสิ โอ้โอ้ชายเก้าตกเย้ย
เงียบโอ้ชายเกิลอ้าวทำไมบันนี่ตกข้างล่างน่ะชายเกิลพาบันนี่ขึ้นไปหน่อย
เอา เอ๊ะว่าจะพาเธอขึ้นไปยังไงดีน่ะ
ขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เออเดี๋ยวฉันช่วยดึงเดี๋ยวฉันช่วยดึง
ดึงเร็วดึงเร็วเดี๋ยวอยู่ๆก็จะมีตัวอะไรโผล่มาอีกไม่รู้อืดอืดอืดชายเกิลอืดอืดดึงเร็วอืดตึกอืดอืดอืดตึกอืดอืด
อืด อืดโอ้ยฉันดึงไม่ขึ้นเลย
อืดตึก อืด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 
เออเยอะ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 บันนี้ฉันเห็นมันเขา จะเดินเข้ามาแล้วเออเธอมีเก้าอี้ไหมนะ
ว้ายบันนี่วิ่งก่อน
เย้ย ตายแล้วตายแล้ว
ชายเกิลบันนี่วิ่งขึ้นมาแล้วนี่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 
เออฉันขึ้นมาแล้วเหรอเอ้ยโอ้ยโชคดีนะที่เธอไม่หลงในเขาวงกตแล้วขึ้นมาทันน่ะ
โอ้ยตายเธอชายเกิลต้องขึ้นมาทันสิถ้าขึ้นมาไม่ทันก็โดนจัดการแย่เลยนะ
เย้ย เออฉันตกใจแทบแย่เมื่อกี้เขากระโดดเกือบขึ้นมาได้แล้ว
ว้า
เย้ย
วมันโผล่มาเต็มเลยชายเกิลดูสิสีแดงก็วิ่งโอ้ วาย
ขึ้นมาแล้ว
ไปสิชายเกิลรออะไรล่ะ
เย้ หนีลงน้ำเลยแต่
แต่
โอ้ย
แต่เลี้ยวแต่เลี้ยว
ลงน้ำแล้วเขาคงไม่ตามมาหรอกนะ
จริงด้วย หวังว่าคงไม่ตามมานะขึ้นบนหาดทราย หาดทรายยังขาวท้องฟ้าก็ยังสวย
ชึบ โอ้เขาไม่เห็นเราแล้วเขาอาจจะมาไม่ได้แล้วแหละบันนี่
เหมือนเขาเดินช้อปปิ้งกันเลยแฮะ
เย้ย บันนี่ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงเขาใกล้ขึ้นไม่รู้ว่าเขาตามเรามาถึงในน้ำนี้หรือเปล่าน่ะ
เขาน่าจะตามมาจากในน้ำนะเขาน่าจะตามเรามาด้วยชายเกิลเอ้ยฉันได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์จะมารับเราชายเกิล
เย้ยเราจะได้กลับบ้านเหรอเนี่ย
เย้ชายเกิลเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
มาแล้ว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 มาเลยมาเลยมาเลยเราอยู่ตรงนี้
โอ้ยลงจอดลงจอดลงจอดเตรียมตัวออกเดินทางได้ โอ้ชายเกิลเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วขึ้นเลยฮึบ
โอ้ฉันขึ้นด้วยชึบ กระโดดชึบเอ้ยขึ้นได้แล้ว
ไปกัน
ไปเลยอ้ายบันนี่เธอล่วง
บันนี่ล่วงชายเกิลพาบันนี่ไปด้วย
เอ อคอปเตอร์มันสั่นไหวบันนี่สิเธอมา ตามมาเร็ว
ไม่รู้จะวิ่งตามชายเกิลยังไงชายเกิลรอบันนี่ด้วยละกัน
เอ้ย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 คอปเตอร์มันไปเองมันมีคนบังคับจากทางไกลอยู่แน่เลยนะ
ชายเกิลบันนี่กำลังจะวิ่งไป
โอ้บันนี่เธอ
ชายเกิลบอกคนขับให้รอบันนี่ก่อน
โอ้เธอระวังเธอระวังไอ้เจ้า ชายขี้อายมันยืนอยู่ตรงคอปเตอร์
ว้าไม่รอด ชายเกิลฝากบอกคุณลุงด้วยนะว่าบันนี่คิดถึงคุณลุง
ได้เลยบันนี่